เรื่องของทนายตั้มทีนี้วันนี้คุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ค่ะแล้วก็โพสต์นะคะว่าจะทยอยเปิดให้ชมกันเร็วๆนี้ค่ะพร้อมกับข้อความนี้ค่ะโชคดีของพี่อ้อยที่ถูกลูกชายคัดค้านสำเร็จจากข้อเสนอของตั้มว่าจะขอให้พี่อ้อยรับลูกของตั้มเป็นบุตรบุญธรรมของมหาเศรษฐีนีอยากรู้ความจริงเรื่องนี้เพจสนธิทอล์กจะทยอยเปิดคลิปแต่ละประเด็นมาให้ชมกันเร็วๆนี้นะคะนี่ในเพจของคุณปานเทพค่ะ
อืม ครับแล้วก็ทยอยเปิดแล้วนี่
ใช่ทยอยเปิดคลิปแรกมาเลยค่ะคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณอ้อยนี่แหละค่ะไปดำเนินคดีกับทนายสิทธาในข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะคะ
การโอนเงินของสุภาพสตรีคนหนึ่งที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเอามาให้ทนายสิทธาเพื่อเอามาลงทุนผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่
โดยเสนอแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่ออนไลน์แต่ว่าต้องการใช้เงินก้อนโต ผู้เสียหายหลงเชื่อให้เงินลงทุนไปสองล้านยูโรประมาณเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนะคะแต่ว่าผ่านไปงานไม่สำเร็จ
ผมก็เลยดำเนินการด้วยความระมัดระวังผมต้องการที่จะพบด้วยตัวเองเพื่อรับฟังจากปากเขาผมไม่ได้เป็นคนซี้ซั้วแล้วก็ผมก็ได้นั่งคุยกับ
พอทวงถามขอเงินคืนก็เรื่องมันเงียบไงคะ หลังจากสื่อในเครือผู้จัดการนำเสนอเรื่องนี้ทนายสิทธาก็ตอนนั้นมาท้ากันเลย
จตุพรโดยมีทีมงานระดับอาวุโสระดับพระการทั้ง
ท้านายสนธิว่าถ้าไม่จริงกินฉี่เจ็ดสิบเอ็ดแก้วนะ
ครับ คือทนายตั้มบอกว่าให้โดยเสน่หา
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง
ไปกราบบอก
จะลงทุนอะไรลอตเตอรี่ออนไลน์ไม่พูดถึงเลย
มากผม
นะก็เลยมีการท้ากันว่าใครพูดความจริงกันแน่
อืมนะคะแล้ววันนี้แหละค่ะในเพจ
ก็เงิน
Facebook นะคะของคุยทุกเรื่องกับสนธิก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเปิดใจคุณอ้อย
ไปเที่ยว อย่างล่าสุดที่จะแตกแยกกันก็คือไปเที่ยวฟินแลนด์คือว่าเก็บความรู้สึกไว้เรื่องรถ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายจากคดีที่ ทนายสิทธาต่อหน้าคุณสนธินะคะแล้วก็มีทีมงานระดับบรรณาธิการอาวุโสค่ะซึ่งคุณอ้อยมาให้ข้อมูลด้วยตัวเองที่บ้านพระอาทิตย์ด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ใช่ สามล้าน จากน้อยไปสิบสามล้านเขาบอกลดราคาสิบสามล้าน
เป็นรถอะไรครับที่ซื้อ
เป็นการโอนเงินของสุภาพสตรีคนหนึ่งที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเอามาให้ทนายสิทธาเพื่อเอามาลงทุนผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เว้ยผมก็เลยดำเนินการด้วยความระมัดระวังผมต้องการที่จะพบด้วยตัวเองเพื่อรับฟังจากปากเขาผมไม่ได้เป็นคนซี้ซั้วแล้วก็ผมก็ได้นั่งคุยกับคุณจตุพรโดยมีทีมงานระดับอาวุโสระดับพระการทั้งนั้น
จ้างเดือนละสามแสนแต่ไม่ได้โอนเข้าบัญชีเขาปีหนึ่งแล้วยกเลิกก็คือไม่ได้ทำอะไรไง
เราบอกยกเลิก บอกยกเลิกเขาไม่ได้มาทำอะไรให้เลยเขาไปกราบบอกขอบคุณถ้าเกิดไม่มีพี่ผมแย่มากผมต้องผิดคำพูดผู้หลักผู้ใหญ่อะไรของเขาก็ไม่รู้ก็เงินเงินพี่อ้อยนี่แหละ
เออ เหลือเขาบินไปเองเราเราออกเงินให้เขาไหม
ทุกอย่าง business class ไปเที่ยวอย่างล่าสุดที่จะแตกแยกกันก็คือไปเที่ยวฟินแลนด์คือว่าเก็บความรู้สึกไว้เรื่องรถ
หนอรถเบนซ์
ก็ตั้งแต่ใช่
รถเบนซ์คันนี้ใช่ไหม
เรื่องรถก็
คือ รายละเอียดเป็นยังไง
สิบสามล้าน
เบิกเราไปสิบสามล้าน
เบิกจากน้อยไปสิบสามล้านเขาบอกลดราคาสิบสามล้าน
ครับ เป็นรถอะไรครับที่ซื้อ
คือเราจะซื้อรถ
รถเบนซ์ที่จอดอยู่ข้างหน้าตึกเนี่ย
เอ่อ
เราจะซื้อรถเพื่อ
จี สี่ร้อยค่ะ
เราจะซื้อรถเพื่ออะไรอ่ะ
จีสี่ร้อย
ตามเล่ม
เบิกไปสิบสามล้าน
ตามเล่มตามเล่มให้หน่อยบอกเลขาเงินก็เอาไปตั้งรถซื้อมาตั้งเป็นเดือนเดือนหลาย
โอ้นานมากจะเป็นปีอ่ะ
จะ จะเป็นปีแล้วเล่มยังไม่ได้
ปีหกห้า
ก็ทางนี้ไปสืบไปไปสอบไปไปไปที่ศูนย์เขาบอกว่าเงินยังจ่ายไม่หมด
หกห้า
ยังจ่ายไม่หมดเลยยังไม่ได้เล่มออกมา
อย่าให้เล่าเลยเรื่องนี้ฉุนมาก
เอ่อ
นี่คือคลิปเหมือนกับว่าเอาออกมาเป็นน้ำจิ้มก่อน
เงินของสุภาพสตรีคนหนึ่งที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเอามาให้ทนายสิทธาเพื่อเอามาลงทุนผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เว้ยผมก็เลยดำเนินการด้วยความระมัด
นะว่าข้อมูลได้มาจากปากของผู้เสียหายโดยตรง และคุณสนธิก็ทยอยเปิดออกมา ส่วนทนายตั้มนะครับทนายตั้มนี่ยังยืนยันว่าเป็นการให้โดยเสน่หาแล้ววันนี้นักข่าวก็ไปถามครับว่าหนักใจไหม ตอนนี้ถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท ทนายตั้มว่ายังไง
ไม่ได้มีความหนักใจอะไรเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับให้ตอนนี้ให้ทางทนายความในสำนักงานสิทธาลอเฟิร์มเนี่ยรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมดอยู่นะครับไม่มีความหนักใจอะไรทั้งนั้น ผมยืนยันหนักแน่นนะครับแล้วก็เป็นความจริงทุกคำที่เวลาให้สัมภาษณ์สื่อเดี๋ยวรอดูผลของเรื่องนี้ดีกว่าว่าจะเป็นอะไรยังไงพูดไปมันก็เท่านั้นครับเพราะว่า ยังไงคนก็ไม่เชื่ออยู่ดีก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับว่าเอ่อไอสิ่งที่เขามาแจ้งความดำเนินคดีผมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเขาคงจะไปให้การกับเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วผมก็คงจะไม่รีบไปให้การนะผมบอกก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเวลาทำงานน้อยถ้าผมไปมอบตัวเร็วเนี่ยเดี๋ยวก็ คดีมันจะได้อะไรแค่สี่ผัดเท่านั้นเองนะครับผมจะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเรียกผมไปผมถึงจะไปนะครับ
แล้วยังยืนยันจะแจ้งความกับเจ้าของเงินอยู่
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังจะไม่ดำเนินคดีกับใดๆทั้งสิ้นผมก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองนะครับ
แล้วจะมีการเจรจากับเจ้าของเงินหรือเปล่า
ผมไม่มีการติดต่อไปนะบอกตรงนี้เลยนะครับผมไม่เคยติดต่อไปทั้งทางคนใกล้ตัวเขาทางเลขาหรือว่าตัวของพี่อ้อยเองผมไม่มีการติดต่อไปณเวลานี้ไม่ได้มีความหนัก
นี่เป็นมุมของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับทนายชื่อดัง วันนี้พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ได้มีการเปิดเผยครับเพราะว่าคดีนี้ไปแจ้งความกันที่โคราช แต่ว่าสำนวนคดีเนี่ยถูกโอนมาให้ตำรวจสอบสวนกลางทำต่อนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม วันนี้ว่ายังไงบ้างครับเรื่องของการทำสำนวนคดีครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ สั่งให้โอนสำนวนมาที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับซึ่งกองบัญชาการสอบสวนกลางเมื่อได้รับแล้วก็พิจารณาว่าความผิดลักษณะนี้อยู่ในอำนาจการสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามก็ได้ส่งต่อให้กองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินการสอบสวนนะครับ
แล้วมีไปสอบเพิ่มเติมหรือยังฮะทราบว่าต้องมีการไปสอบนอกสถานที่เนื่องจากว่าอาจจะมีการข่มขู่หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยจริงไหมเรื่องการไปสอบนอกสถานที่
คือการสอบสวนเนี่ยเราสามารถสอบที่ไหนก็ได้นะครับเพราะนั้นก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนนะครับพิจารณาว่าพยาน ต่างๆนะครับเขาสะดวกเข้ามาไหมถ้าไม่สะดวกต้องการให้เราเข้าไปสอบก็พร้อมที่ไปดำเนินการทั้งหมดครับเพราะนั้นไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ครับ
แต่ แต่คดีข้อหาเบื้องต้นเนี่ยฉ้อโกงทำไมต้องศักยภาพของกองปราบปรามช่วยอธิบายประเด็นนี้หน่อยทำไมคดีฉ้อโกงคดีนี้ทำไมต้องศักยภาพของกองปราบ
คือกองบังคับการปราบปรามเนี่ยนะครับมีอำนาจนะฮะในการสอบสวนคดีที่มีความยุ่งยากสลับซับซ้อนนะครับนะประชาชนให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือผู้บังคับบัญชามอบหมายนะครับซึ่งอันนี้ก็เข้าหลายข้ออยู่นะครับยุ่งยากไหมทุกท่านก็คงจะเห็นว่ายุ่งยากไหมนะครับมองเผินๆก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมจะไม่พูดลึกดีกว่านะครับแล้วสอบสวนแล้วจะเป็นอะไรก็ต้องอีกอย่างหนึ่งนะครับประชาชนให้ความสนใจไหมนะครับสื่อมวลชนให้ความสนใจไหมนะครับทุกท่านก็คงยอมรับว่าให้ความสนใจ
คำว่าคำว่ายุ่งยากนี่
ทางสำนักงาน
อ่าก็ต้องรอดูนะฮะต้องพิสูจน์กันตามกระบวนการยุติธรรมแล้วแหละ
ค่ะ
นะเพราะว่าเรื่องมันกลายเป็นคดีแต่ว่าคดีฉ้อโกงเนี่ย ผู้เสียหายก็ถอนฟ้องได้นะ นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับคู่กรณีแต่ตอนนี้มันมีปมซึ่งเป็นเรื่องสาธารณะด้วยแล้วแหละ ถ้าในอนาคตมีการถอนฟ้องกันยังไงเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมกันด้วย เพราะว่าสังคมก็สนใจเรื่องนี้เพราะทนายตั้มชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นทนายประชาชนแล้วก็ทำคดีใหญ่ๆคดีดังๆนะแล้วก็มีประเด็นข่าวอยู่เยอะแยะ
ค่ะ
นะวิธีพิสูจน์ ปมสำคัญของคดีนี้เลยนะไอ้ความเห็นผมนะทีนี้นะ ถ้าเกิดว่าผู้เสียหายท่านเนี่ย ถ้าท่านมีหลักฐานนะว่า ได้เคยมีการพูดคุยกับทนายตั้มจริงเรื่องโครงการ ลอตเตอรี่แพลตฟอร์มลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยนะ ถ้ามีจริงแล้วคุยกันจริงอย่างเช่น มีเอกสารนะเป็น เอ่อเหมือนกับใบสั่งงานหรือว่าเป็นเอกสารสัญญาสมมุตินะให้ไปพัฒนาแพลตฟอร์มนะถ้ามีหลักฐานแบบนี้หรือมีเสียงคุยโทรศัพท์ บันทึกไว้ตอนคุยกันหรือการไลน์คุยกัน มีการตอบโต้กันว่าทนายตั้มรับรู้ ว่ามีการเตรียมแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ออนไลน์คุยกันอย่างนี้จริงนะ อ่าแล้วก็โอนเงินเจ็ดสิบห้าล้านเพื่อการนั้นจริงนะ จบไม่ยากเลย
อา
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดหลักฐานนั้นออกมา
ค่ะ
อาจจะมีหรือไม่มีเราไม่ทราบแต่ฟังดูน้ำเสียงของทางผู้เสียหายเนี่ยมั่นใจมากว่ามีหลักฐานเพียงพอ ในขณะที่ทนายตั้มเองก็บอกว่าพร้อมพิสูจน์ตัวเองต่อไป นะก็รอดูฮะ หลักฐานตัวชี้วัดสำคัญที่สุดก็คือมีการ จ้างวานหรือมีการหารือกันถึงเรื่องโครงการทำหวยขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยจริงหรือไม่ ตรงนี้ตัวชี้วัดสำคัญที่สุดนะอันนี้ก็เป็นประเด็นแตกแขนงออกมา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ